สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลและรอบรู้ข่าวเกษตรนะครับเรารู้กันดีครับว่าประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่เราทำนาปลูกข้าวกันมานานนมแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่ข้าวที่เราส่งออกก็จะเป็นข้าวแบบปฐมภูมิคือไม่ได้ผ่านการแปรรูปใดๆไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรต่อไปนี้ข้าวจะไม่ใช่แค่ข้าวแต่ข้าวจะกลายเป็น superfood superfood คืออะไรมาดูรายละเอียดจากข่าวนี้กันนะครับเป็นการเปิดเผยจากท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการรวมตัวกันของเกษตรกรในการปลูกนาข้าวแปลงใหญ่แล้วก็เป็นการติดตามการเพาะปลูกข้าวอินทรีย์นะครับสาเหตุที่ต้องปลูกแปลงใหญ่ก็เพราะว่ารัฐจะจะรู้ว่าพื้นที่ปลูกข้าวอยู่ตรงไหนปลูกอะไรเชื่อมโยงกับโรงสียังไงช่วงที่ผลผลิตออกก็จะทำได้ง่ายแล้วก็จะช่วยลดต้นทุนให้กับเกษตรกรเพราะรัฐจะไปดูแลเรื่องปัจจัยการผลิตให้นะครับก็เลยจำเป็นต้องรวมตัวกันปลูกข้าวแปลงใหญ่ส่วนการผลักดันให้เกษตรกรเพาะปลูกข้าวอินทรีย์ก็จะเป็นการวางรากฐานเพื่ออนาคตเพราะทุกวันนี้เนี่ยคนหันมาสนใจสุขภาพข้าวอินทรีย์ก็เป็นที่ต้องการของโลกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคืออย่างที่บอกว่าไทยเนี่ยขายข้าวที่เป็นสินค้าปฐมข้าวจริงๆแต่ต่อไปนี้จะขายแบบเดิมไม่ได้แล้วเพราะข้าวเป็นได้ทั้งอาหารสำหรับเด็กคนแก่หนุ่มสาวอาหารลดความอ้วนลดโรคเบาหวานความจำเสื่อมไปทำเครื่องสำอางก็ยังได้เรียกว่าเป็น superfood เพราะสามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากๆต่อไปนี้เราต้องให้ความสำคัญกับวัตถุดิบมากขึ้นตั้งแต่ปลูกยังไงเตรียมพื้นที่ยังไงทำเกษตรอินทรีย์เกษตรกรต้องยอมอดทนในปีแรกๆเพราะอาจจะลำบากหน่อยในช่วงปรับตัวแต่ระยะยาวจะดีแน่นอนรายได้จะตามมาแน่นอนนะครับแล้วทุกวันนี้ก็มีผู้ประกอบการที่ผลิตสินค้าจากข้าวอินทรีย์เป็นจำนวนมากและมั่นใจว่าจะมีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็เลยกำลังผลักดันให้มีการจัดตั้งสถาบันการพาณิชย์ข้าวเพื่อคิดค้นวิจัยข้าวว่าจะผลิตเป็นอะไรได้บ้างส่งต่อไปให้ผู้ประกอบการนำไปป้อนตลาดโลกอย่างไรได้บ้างถึงตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลข้อดีข้อเสียประโยชน์และความคุ้มค่าในการนำเสนอคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวนะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าข้าวอินทรีย์จะกลายเป็น superfood ที่ทำให้ชาวนาไทยได้ลืมตาอ้าปากได้เหมือนเกษตรกรในระดับโลกได้ไหมสวัสดีครับ
สุดๆ เพียวผง หมดปัญหาค่าปุ๋ยค่ายา ตัวเดียวโดน ตัวเดียวอยู่